สวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเกียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับอันนี้ก็มา พามาชมรถไถที่ขั้นตอนการล้างนะครับของเก่าญี่ปุ่นนะครับทางร้านผมนะครับอย่างตัวนี้จะเป็น ที แอล สองสามศูนย์ศูนย์นะครับเป็น monoline power แต่เป็นรถเพลาเดียวนะครับตัวนี้อยู่ยอดอยู่ที่อันนี้เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วคือความหมายคือล้างทำความสะอาดคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับตัวนี้นะครับตัวไหนผมบอกราคาได้ผมบอกเลยนะครับ นี่ครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ ตัวนี้ ที ยู สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ หลักหมื่นนะครับตัวนี้หลักหมื่นลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำความสะอาดเตรียมจัดส่งนะครับทีมงานร้านจรัญรุ่งเรืองนะครับเราก็จะล้างขัดสีแบบนี้นะครับ อย่างคันนี้ก็จะเป็น ที เอ สองสามห้านะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับ ก็มาถอดล้างกันแบบนี้นะครับทีมงานร้านจรัญรุ่งเรืองต้องล้างให้สะอาดเช็คดูความเรียบร้อยของรถมีซิลเยิ้มหรือเปล่านะครับ คือทำยังไงก็ได้ให้ผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นอิสกิทั้งนั้นเลยครับ ตัวนี้เป็น ที เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปิดราคานะครับเพราะเพียงรถเพิ่งเข้ามาทำความสะอาดเรายังไม่รู้ว่า ตัวไหนจะรั่วซึมจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็เป็น ที ยู เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับหกเกียร์นะครับ รวมสโลว์ด้วยก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับตัวนี้สภาพเดิมปั๊มน้ำแตกนะครับเรากำลังไปอัดอยู่นะครับตัวนี้สีสันเดิมทุกอย่างนะครับ ทางร้านเรานะครับตัวไหนไม่สมบูรณ์ระเบิดเป็นอะไหล่หมดนะครับ ชุดนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของผมถ้ารถไม่ใช่เก่าญี่ปุ่นผมระเบิดเป็นอะไหล่นะครับถ้าคันที่สวยก็จะบอกว่าเป็นรถเก่าบ้านนะครับนอกจากว่าสวยถึงจะมาตั้งขายนะครับ ชุดนี้ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคันนะครับล้างทำความสะอาดถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คกรองอากาศ เปลี่ยนถ่ายกรองน้ำมันเครื่องเรียบร้อยโดยทีมงานร้านจรัญรุ่งเรืองนะครับพร้อมที่อย่างคันนี้ก็พร้อมจัดส่งพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ครับลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะรีวิวให้นะครับเดี๋ยวคอยดู คุณลูกค้าเขาบอกเขาเดี๋ยวเขาขอไปรีวิวเองนะที่ที่บ้านเขาครับแล้วก็โอเคครับไม่มีปัญหาครับสินค้าของเรา ยอมรับได้หมดครับ รถสวยก็คือชมกันเลยครับรถไม่ดีชมกันได้ทันทีครับของผมครับขายอะไหล่ด้วยนะครับและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด ไอ ดี ไลน์ แอท เจ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับอันนี้กูดังหนึ่งนะครับรับรีเทิร์นแลกเปลี่ยนรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเช่นกันนะครับและอุปกรณ์ต่อพ่วงก็รับซื้อนะครับถ้าราคาได้นะครับย้ำราคาได้นะครับ อะไหล่ใหม่ของแฟนผมก็มีนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก นะครับก็ฝากติดตาม เอฟ ซี ทุกๆท่านและ ผู้ติดตามนะครับติดตามทาง YouTube Sarot Thodsaporn ทาง Facebook Sarot Thodsaporn แล้วก็ Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับนี่ครับทีมงานเริ่ม ทำความสะอาดเช็คติดสติกเกอร์ทางร้านจรัญรุ่งเรืองนะครับเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลดีๆทางแจกแถมกับคุณลูกค้าที่ซื้อรถไถและอะไหล่ของเราไปนะครับเพียงแต่ท่านติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn แล้วก็ Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับเดี๋ยวท่านจะมีข้อมูลของรถไถเรื่องระบบไฟฟ้าระบบหางธรรมดาโฟวิน เพลาเดียว ว่าแตกต่างกันยังไงแล้วก็จะมีของแถมกันยังไงด้วยนะครับแล้วก็จะมาจับเบอร์กันนะครับ มี ของรางวัลเยอะแยะมากมายเพียงแต่ท่านติดตาม Facebook เรานะครับ YouTube Sarot Thodsaporn นะครับขอบพระคุณครับ